สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joytime789 นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเรื่องเงินทองค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าเงินทองเนี่ยมันไม่ใช่ของนอกกายอย่างเดียว แต่มันเป็นของที่จักรวาลอยากให้คุณมีด้วย วันนี้เราจะมาเปิดไพ่10ใบเพื่อดูว่าทำยังไงความร่ำรวยถึงจะมาถึงคุณ ทำยังไงความร่ำรวยถึงจะรักคุณสุดหัวใจ ไปเริ่มกันที่กองที่1 2 3นะคะ อันนี้กองที่1ซิทริน กองที่2อความารีน แล้วก็กองที่3เป็นควอตซ์ใสค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1เริ่มเลยนะคะสำหรับ เริ่มแรกจากการที่ดูพลังการเงินปัจจุบันของคุณเนี่ยเป็น10ถ้วย 10ถ้วย บอกเลยว่าพลังงานในตอนนี้ของคุณคือสายบุญ สายรักครอบครัว คุณมีพลังใจดี อารมณ์ดี แล้วจักรวาลเนี่ยก็กำลังพิจารณาว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของคุณอันไหนก่อนดีเลยด้วยซ้ำ แล้วพลังงานที่ดึงดูดเงินของคุณน่ะ คุณน่ะดูเหมือนจะเป็นคนที่ดูเหมือนเฉยๆ แต่ลึกๆแล้วฝันใหญ่มาก และจริงๆจักรวาลน่ะกำลังยื่นข้อเสนออยู่ อย่าเพิ่งเบื่อโลกนะคะ เปิดใจรับอะไรใหม่ๆ แล้วเงินจะไหลเข้ามาแบบปังๆๆเลยค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่ มีความอดทน แต่ดูเหมือนว่าคุณจะ รอให้เงินมันเติบโตเองโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไร มันก็ไม่ได้นะคะ คือ ขนาดแบบเราอยากได้ดอกเบี้ยจากธนาคารเราก็ยังต้องลงทุน คือเราต้องมีเงินฝากใช่ไหมถึงจะได้ดอกเบี้ยอย่างเงี้ย คือเลิกจ้องมองต้นไม้แล้วก็ไปหาน้ำมารดเพิ่มนะคะ ถ้าคุณ อยากผ่านพ้นอุปสรรคทางการเงินในตอนนี้ บทเรียนชีวิตของคุณคือการที่คุณอะ ไม่อายที่จะขอให้ตัวเองมีความสุข และใช่เลยที่ความมั่งคั่งจะมาหาคนที่กล้าขอ แล้วกล้าฝันให้ใหญ่ จักรวาลฟังคุณอยู่ค่ะ ประกาศออกไปเลยว่าคุณต้องการอะไร เลิกกลัวการเริ่มต้น เลิกบอกตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อมได้แล้ว ความมั่งคั่งอ่ะมันชอบคนที่กล้าทดลองและเรียนรู้ไปด้วยกันระหว่างทางเลยค่ะ สิ่งที่คุณควรทำเพิ่มอ่ะ คุณได้ไพ่ The Fool ซึ่ง มันหมายความว่า ความมั่งคั่งเนี่ยเขาชอบคนที่กล้า คนบ้า บางทีอ่ะคุณไม่ต้องคิดเยอะ เราก็ลงมือทำเลย อะไรที่คุณไม่เคยทำสิ่งใหม่ๆ หรืออะไรที่คุณรัก อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณคิดอยากจะทำอ่ะ ลงมือทำสนุกไปกับมัน เงินน่ะอาจจะมาตาม ทางที่คุณได้ก้าวเดินออกไปแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยด้วยซ้ำ คืออยู่ดีๆก็โอ้ เอ้า ได้มาแล้ว เงินที่คุณฝันไว้ จักรวาลน่ะให้คุณเกิดมาพร้อมกับพลังบวก คือคุณมีพื้นฐานจิตใจที่ดีอยู่แล้วอะเพียงแค่จัดบ้านในใจให้เป็นระเบียบ แล้วความมั่งคั่งมันจะเข้ามาอยู่ด้วยตัวเองเลยค่ะ แนวโน้มใกล้ๆนี้ใน 3 เดือน จะมีการปฏิวัติบางสิ่ง บางสิ่งมันกำลังจะจบ เพื่อให้โอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามาแบบไม่เกรงใจคุณเลยค่ะ เปลี่ยน mindset นะคะ แล้วชีวิตจะเปลี่ยน และในแนวโน้มในระยะยาวอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่สั่งเงินได้ด้วยความคิดเลยค่ะ ราชาคนนี้ไม่ใช่พ่อบ้านใจกล้า แต่คือ CEO ที่มีพลังงานสูงมาก ใครคิดจะรวยในแบบของตัวเองอ่ะ ใช่เลย คุณทำได้ และข้อความแนะนำพิเศษ ข้อความแนะนำสุดท้ายจากจักรวาลก็คือ อย่าลืมใช้หัวใจที่ยังเป็นเด็กอยู่ของคุณ ลงไปในงานของคุณ ยิ่งคุณทำสิ่งที่คุณรักด้วยใจ แล้วคุณสนุกสนานกับมัน เงินมันจะไหลมาแบบไม่ต้องไปเร่งอะไรมันเลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความร่ำรวยอ่ะมันกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณแล้ว ก็ให้พิมพ์คำว่ารับทรัพย์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ไม่ได้ต้องการยอดอะไรนะคะ แต่แค่อยากให้คุณยืนยันกับจักรวาลด้วยตัวเองไปเลย ว่าคุณอ่ะพร้อมแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนกองที่1สวัสดีค่ะคนกองที่2มาค่ะไพ่10ใบสำหรับความร่ำรวยของคุณมาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เงินจะมายังไง ไปดูพลังงานของคุณกันเลยค่ะ พลังงานการเงินในปัจจุบันของคุณเนี่ยอันแรกเนี่ยจะเป็น4ดาบ ตอนนี้คุณอาจอยู่ในโหมดของการพักเงินพักใจ คือไม่ได้จนแต่ไม่วิ่งหาเงินเหมือนเมื่อก่อน คือใจลึกๆอ่ะคุณรู้ดีว่าถ้าคุณพักดีๆอ่ะเดี๋ยวพลังงานก็กลับมาจักรวาลน่ะกำลังให้คุณอ่ะวางแผนให้ดีก่อนที่จะลงสนามใหญ่ พลังดึงดูดเงินของคุณน่ะคุณได้ Hierophant ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีภูมิปัญญา มีความรู้ มีแรงดึงดูดจากความเป็นผู้ให้ เงินรักคนแบบนี้นะคะ เพราะเงินชอบวิ่งเข้าหาคนที่สร้างคุณค่าแล้วก็ไม่กักความรู้ค่ะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคทางการเงินก็คือคุณอะใจอ่อนเกินไป บางทีคุณเห็นใจคนอื่นมากกว่าเห็นใจเงินในบัญชีตัวเอง คุณต้องเริ่มตั้งขอบเขตว่าคุณช่วยคนอื่นได้ แต่ตัวเองก็ต้องรอด แล้วก็ต้องร่ำรวยด้วยนะ ทีเนี้ยบทเรียนการเงินของคุณน่ะ คุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้ และกล้าลุยแม้จะยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าความมั่งคั่งอ่ะ มันจะมาพร้อมกับการลองเสี่ยงแบบนี้แหละค่ะ หยุดใช้พลังแบบลนลาน คือพลังงานแรกของคุณที่ตอนนี้คุณพักคือที่ผ่านมาคุณอาจจะวิ่งเอาทุกทางก็ได้ แล้วตอนนี้คุณแค่เลือกหนึ่งทางแล้วก็ลุยให้สุดไปเลย เหนื่อยน้อยลงแต่เงินเยอะขึ้นแน่นอนค่ะ อย่ากลัวการเปล่งประกาย จักรวาลบอกว่าถ้าคุณยิ่งโชว์ความเป็นตัวเอง ยิ่งรวย ยิ่งมีความสุข ยิ่งดึงดูดโอกาสค่ะ จักรวาลจะให้ของขวัญคุณเป็นสมองที่คมกริบเหมือนมีดเลยค่ะ คุณเป็นคนที่วิเคราะห์เก่ง ถ้าใช้ความคิดที่เป็นระบบเมื่อไหร่ ความร่ำรวยจะเรียงแถวเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ ตอนนี้ หรือที่ผ่านมา คุณอาจจะเหนื่อย แต่ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ อย่าทิ้งโปรเจกต์ ที่คุณคิดไว้ ไม่ว่าอะไรที่มันปิ๊งแวบขึ้นมาในตอนนี้ อย่าทิ้งมันค่ะ มันกำลังจะพาเงินก้อนเข้ามา เดี๋ยวพัก เดี๋ยวทำต่อ แป๊บๆก็รวยแล้วไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ เงินในระยะยาวของคุณจะมาจากสิ่งที่คุณรัก ถ้าคุณลงมือทำในสิ่งที่ หัวใจคุณเปล่งประกายทำในสิ่งที่คุณแบบคลั่งรักมันจริงๆอ่ะเงินความมั่งคั่งมันก็จะวิ่งตามมาหาคุณแบบคลั่งรักเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายอ่ะ จักรวาลอ่ะมีคำแนะนำของคุณเป็น Magician ซึ่งหมายความว่าคุณน่ะมีพลังดึงดูดอยู่ในมืออยู่แล้ว แค่เชื่อมั่นในความสามารถตัวเองทำต่อเนื่องแล้วไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติอะไรคุณทั้งนั้นเพราะคุณคือพ่อมดแม่มดทางด้านการเงินเลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมเป็น Magician ผู้เสกเงินก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะรวยแล้วใต้คลิปนี้เราปล่อยให้จักรวาลจัดการต่อเองค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณกองที่2สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่3ใครเลือกกองที่3นี้ขอบอกเลยว่าพลังงานการเงินของคุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คือแม้ว่าจะผ่านพายุมาแต่หลังจากเนี้ยความมั่งคั่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พลังงานการเงินปัจจุบันของคุณเนี่ยเป็น The Wheel คือชีวิตการเงินของคุณกำลังจะถึงจุดหมุนเวียนใหม่จะมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์แต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะโชคชะตาจะเข้าข้างคุณ คุณมีไฟที่คนอื่นไม่มีกล้าเสี่ยงกล้าลุยถึงบางทีจะยังจับจังหวะไม่ได้แต่พลังเนี้ยแหละที่ดึงดูดโอกาสเข้ามาแบบไม่หยุดเลย ปัญหาคือคุณมักรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนแล้วค่อยเริ่มทำซึ่งจักรวาลบอกว่าโอ้โหคุณเริ่มเลยเริ่มได้แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะลงตัวเองค่ะ คุณน่ะเกิดมาเพื่อพังกรอบเดิมๆแล้วสร้างความมั่งคั่งในแบบใหม่ต่อให้ชีวิตการเงินคุณจะเคยพังมาก่อนน่ะแต่แค่เพราะคุณได้สร้างใหม่ให้อลังการกว่าเดิมไม่ใช่สิคือหมายความว่าถึงคุณจะเคยพังมาก่อนแต่มันทำเพื่อให้คุณน่ะได้สร้างใหม่ที่อลังการยิ่งกว่าเดิม ถึงเวลาปลดปล่อยอดีตไปได้แล้วค่ะ10ดาบบอกว่าเจ็บแล้วจำแล้วพอ อย่าเอาความผิดหวังทางการเงินเก่าๆอ่ะมาฉุดพลังของตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะลุกขึ้นแบบราชาราชินีเลยค่ะ ถึงเวลาปล่อย คุณต้องกล้าเปลี่ยนอย่างแท้จริงเลิกทำสิ่งเดิมๆแล้วลุยกับสิ่งใหม่ ความมั่งคั่งจะวิ่งเข้าหาคุณทันทีที่คุณบอกตัวเองว่าคุณพร้อมเปลี่ยนแล้วคุณได้ทั้ง The Wheel คุณได้ทั้ง Death Tower 10 ดาบ มันจบ คุณวิว เรียบร้อย จักรวาลน่ะให้พรคุณเป็นพลังของความสม่ำเสมอ คนอื่นอาจจะใจร้อนแต่คุณคือคนที่ถ้าลงมือทำต่อเนื่องอะเงินมาชัวร์ๆแบบไม่ต้องไปพึ่งดวงเลยค่ะ ในช่วงเร็วๆนี้มันอาจจะมี การแข่งขันมีความวุ่นวายเข้ามาบ้างแต่คุณไม่ต้องกลัว เพราะคุณอะกำลังฝึก skill ของนักสู้อยู่ ที่สุดท้ายแล้วอะคุณจะเป็นเจ้าของสนามการเงินในแบบของตัวเอง และในระยะยาวในอนาคตคุณจะมีทางเลือกเข้ามาอีกมากมายเงินจะมาหลายทาง อย่าไขว่คว้าทุกอย่าง แต่ให้เลือกสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจของคุณ แล้วความร่ำรวยอะ จะตามติดตัวคุณ สุดท้ายอะ Chariot เป็นคำแนะนำจากจักรวาลที่อยากบอกคุณว่าคุณเกิดมาเพื่อชนะเกมชีวิต ขอแค่คุณมีเป้าหมายชัดเจน ขับรถไปในทางที่ตั้งใจแล้วคุณจะไปถึงความสำเร็จที่มั่งคั่งแบบที่ไม่มีใครหยุดคุณได้เลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตการเงินแบบไม่หันหลังกลับแล้ว พิมพ์คำว่าฉันพร้อมควบคุมโชคชะตาสิ่งที่ให้พิมพ์ไม่ได้ต้องการยอดอะไรแต่อยากให้คุณยืนยันกับตัวเองยืนยันกับจักรวาลให้จักรวาลรู้ว่าคุณพร้อมขับเคลื่อนไปสู่ความร่ำรวยแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะคนกองที่3ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขมากๆค่ะ